สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะที่ เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณนะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกนะฮะมาดู สูตรเด่นล่างนะสูตรเก่าเดินต่อนะฮะ เดินสิบห้างวดแล้วนะสมาชิกนะสำหรับสูตรนี้สิบห้างวด ตั้งแต่ที่ผมลง นะ งวด งวดแรกนี้ที่ที่ผมลงเลยนะหลุดเลย นะฮะอันนี้ก็คืองวดแรก งวดแรกที่ผมลงเป็นสิบหกงวดมาสิบเจ็ดงวดมาสิบแปดงวด นะก็สิบแปดงวดแล้ว นะ <coughs> ก็ตามนี้งวดที่ผ่านมาผมเน้นที่เลขเก้านี่ฮะ เน้นที่เลขเก้านะเลขสามตัวมาหนึ่งตัวนะล่างมาได้ทุกหลักนะ งวดที่ผ่านมาก็มาที่เลขเก้าตัวเน้นออกเก้าเก้าเลยนะฮะ สูตรเก่านะสมาชิกนะเดี๋ยวมาดูสูตรเก่าสูตรเก่าเดี๋ยวไปดูสูตร <coughs> เทียบชนกับสูตรใหม่ให้สิบล่างตัวเดียวสำหรับสูตรใหม่นี้ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวพอท้ายๆคลิปผมจะมานำสิบ หลักสิบล่างตัวเดียวเนี่ยมา มาจับคู่กับสามตัวนี้นะฮะเพราะว่างวดนี้มันไม่ชนกันจับได้เลยถ้าไม่ชนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวมาจับคู่ชุดให้ด้วยสิบหน่วยล่างนะครับก็จะเป็นสูตรเก่าเทียบชนกับสูตรใหม่ให้นะฮะสมาชิกนะอ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิป คลิปนี้ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนนะฮะเอ้ย โทษทีฮะผิด ผิดสีนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิด นะถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะ มาดูสูตรเก่า นะครับ ก็หลังจากหลุดอ่ะอันนี้หลุดเข้าหลุดแล้วก็มาเข้ามาเข้าต่อฟันธงที่เลขเก้างวดที่ผ่านมาพ้นออก เก้าเก้าสูตรเก่านะครับเก้าเก้า ก็มาทั้งสองตัวเลยนะก่อนนี้เมื่อที่เลขเก้าก็มาครับ ที่สิบหน่วยเลยครับ อ่ะถูกฮะ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนอ้าวไปดูกันฮะสมาชิก ก็ลงลงลงมานี่อันนี้ของงวดนี้ นะก็นำนะ นำหลักหน่วยล่างฮะมาบวกเลขสี่คงที่เลยนะสมาชิกนะก็ตามนี้นะครับไม่สับสนไม่สลับซับซ้อนสำหรับสูตรนี้เก้าบวกสี่คงที่ก็จะได้เลขสาม สามบวกเพิ่มไปหนึ่ง สี่ สี่บวกเพิ่มไปหนึ่งก็ได้เลขห้าครับ อ่ะก็ตามนี้เลยได้สาม สี่ ห้านะครับบวก หนึ่งบวกหนึ่งสูตรนี้ได้สาม สี่ ห้านะสมาชิกนะ อ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะไปเติมฮะ วันนี้ได้สาม สี่ ห้าเด้อสมาชิกเด้ออ่ะพิจารณา สาม สี่ ห้าน่าจะมาสักตัวที่สิบหน่วยล่าง สาม สี่ ห้า สำหรับสูตรนี้ผมลงจริงให้งวดที่สี่นะงวดประจำวันที่หนึ่ง ทับหกทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันนะครับ สาม สี่ ห้าจะมาสักตัวไหม ครับ ฝากพิจารณาด้วยสูตรเก่า อ่ะเอาผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะสูตรเก่านะอ่ะไปต่อกันที่สูตรใหม่ ครับก็คือคือสูตรสิบล่างเดี๋ยวมาจับคู่อ่ะสูตร สิบล่างนี้ด้วยครับให้สมาชิกครับ อ่ะสิบล่างนะฮะ อันนี้ก็คือสูตรอันนี้ผลออกนะฮะอ่ะหัวแรกนะครับ สิบล่าง เลขห้านะครับ ผลออก ห้าห้า ห้าก็มาที่หลักสิบล่าง งวดที่หนึ่งครับ เอามาต่อกันงวดที่สองครับ สิบล่างอ่ะ ได้เลขเจ็ดตัวเดียวผลออกเจ็ดสามก็เจ็ดฮะมาที่หลักสิบล่าง ถูกงวดที่สอง สิบล่าง สมาชิกชอบสูตรค่อยค่อยว่ากันนะฮะถ้าไม่ชอบนี่ก็มองผ่านนะครับสมาชิกนะ เอามาต่อกันงวดที่สามงวดที่สามสูตรได้เลขเก้าตัวเดียว ฮะผลออกเก้าเก้า ผลออกเก้าเก้าอ่ะเก้าก็มาที่หลักสิบล่าง ทั้งสิบทั้งหน่วยเลยงวดนี้ครับ อ่ะถูกงวดที่สาม เอามาต่อกันงวดที่สี่ครับ งวดที่สี่สูตรหลักสิบล่างได้เลขเจ็ดตัวเดียวผลออกเจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดนะก็มาที่หลักสิบล่าง อ่ะมาต่อกันงวดที่ห้านะ งวดที่ห้าสิบล่างตัวเดียวได้เลขหกครับพอดอกหกห้า หก ก็มาที่หลักสิบล่าง ถูก เป็นงวดที่ห้านะตัวงวดที่ห้า เอามาต่อกันงวดที่หกนะครับงวดที่หกสุดได้เลขเก้าตัวเดียวพอดอกเก้าเก้าสิบล่างตัวเดียวก็ เก้า ครับ ถูก อ่ะงวดที่จะถึงนี้นะหลักสิบล่างได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกัน แล้วก็ไปจับคู่ชุดให้นะครับ นี่ครับวิธีทำแคปสุดไว้เลยเลยนะใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำหลักสิบล่างนะ วิธีทำนำหลักแสนบวกกันสองครั้งมาบวกสิบบนอีกสองครั้งมาบวกสิบล่างอีกหนึ่งครั้งมาบวกสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขแปดคงที่ ครับ อ่ะบวกกันดูหนึ่งบวกหนึ่งนะฮะลงท้ายด้วยเลขสอง สองบวกศูนย์ก็ได้สอง สองบวกศูนย์อีกก็ได้สอง สองบวกเก้าลงท้ายเลขหนึ่งนะ หนึ่งบวกสามลงท้ายเลขสี่นะ สี่บวกหก <coughs> ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ ศูนย์บวกบวกแปดคงที่ก็จะลงท้ายด้วยเลขแปดอ่ะหลักสิบล่าง อ่ะตัวเดียวได้เลขแปดอ่ะใครชอบหลักสิบล่างเลขแปดจัดไปใครไม่ชอบนี่มองผ่าน ครับ ถูกผิดว่าไปตามสูตรนะสมาชิกนะ ครับถูกผิดว่าไปตามสูตรครับ อ่ะ เดี๋ยว ขีดเตรียมตัว จับคู่ชุดให้นะครับ อ่ะไปเติมก่อนเลขแปด สิบล่างงวดนี้นะฮะ ใครชอบเลขแปดถามใจตัวเองชอบไหมเลขแปดที่หลักสิบล่างถ้า คิดว่าโอ้เลขแปดดังเกินเลขแปด อ่าเลขแปดมันดังหรือเลขแปดมันดับอะไรก็ช่างนะในใจของท่าน ก็ถ้าไม่ชอบอะมองผ่านได้เลยนะ ถ้าชอบก็แคปสูตรไปดูนะเพื่อ อ่า ถ้าตัวเลขมันมานะครับก็ งวดหน้าสมาชิกก็สามารถนำไปต่อยอดเองได้นะครับ ลงจริงสำหรับส่วนนี้ลงจริงให้งวดแรกนะครับงวดประจำที่หนึ่ง ทับหก ทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันหวยสัญจร เลขแปดตัวเดียวที่หลักสิบล่าง อ่ะทีนี้หลักสิบล่างตัวนี้มันจะไม่ชนกันกับสูตร อ่ะวิ่งล่างมาได้ทุกหลักฉะนั้นสิบล่างนี้ก็เอาไว้สิบล่างก็คือเลขแปดจับแปด สาม แปด สี่ แปด ห้าอ่ะเดี๋ยวผมไปจับคู่ชุดให้จะได้ ดู นะครับ เข้าใจ นะครับ จับคู่ล่าง สาม ได้สามชุด อันนี้ตรงนะครับเพราะว่าหลักสิบล่างได้ตัวเดียวก็ กำหนดมาเลยนะครับว่าต้อง ตรงนะครับ ก็คือนะครับ มีเลข สามตัวนี้นะครับสมาชิกนะก็คือ แปดสามแปดสี่แปดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้าอ่ะ อันนี้ก็คือนะครับจับคู่ล่างสามชุดตรง นะ จับคู่ล่างสามชุดตรงๆอ่ะ ก็คือนะครับ สามแปดสาม แปดสี่ แปดห้านะครับงวดประจำวันที่ นะครับ หนึ่ง ทับหกทับหกหก หวยสัญจรนะครับ ก็จะเป็นหวยสัญจรนะฮะ อ่ะก็ ฝากพิจารณากันนะสมาชิกนะถ้าชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบนี่มองผ่านได้เลย ผมจับให้ตามสูตรนะ เอาสูตรหลักสิบ สูตรใหม่ มารวมกับ เด่นล่างสามตัว ก็คือ นี่ฮะอันนี้สูตรเก่าได้สามสี่ห้า ฮะ อันนี้ฮะ ก็สิบล่างก็คือเลขแปดนะจับแปดสามแปดสี่แปดห้าอ่ะก็ได้ตามนี้ นะสมาชิกนะได้ตามนี้เลยครับ เลขแปดก็คือสูตรนี้แหละแปดหลักสิบนะนำมาจับกับสามสี่ห้าก็จะได้สามชุดนี้อ่ะ ถ้าสูตร สองสูตรนี้มันหลุดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะฮะผมจับให้ตามสูตรนะ ถ้าสมาชิกชอบแปดสามแปดสี่แปดห้าก็จัดไปถ้าไม่ชอบนี้มองผ่านเลยถูกผิดกราบขอโทษขออภัยเด้อสมาชิกเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ พรุ่งนี้จะเป็นสูตรไหน ก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ